โอกาสครับ แล้วมารยาหมายความว่าไงล่ะครับ
มารยา
มารยาหมายความว่าไงล่ะครับ
อ๋อก็
ข้อในสันติกธรรมอะครับ
มีมารยา อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยถูก สมณพราหมณ์เราอื่นว่า สมณโคดมเป็นผู้มีมายา มายาหรือมารยาพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านรู้จักมารยาแต่ท่านไม่มีมารยา แต่ท่านรู้จักคือความมีมารยาก็เหมือนกับว่าเสแสร้งแกล้งทำอย่างเนี้ยแต่พระเจ้าไม่มีเสแสร้งไม่มีการแกล้งทำ พระเจ้าเนี่ย ทำตัวของพระองค์เนี่ยขูดเกลากิเลสไม่ได้ให้คนมานับถือแต่เพื่อการประพฤติข้อประพฤติปฏิบัติของพระองค์เพื่อการหลุดพ้น ดังนั้นภิกขุ มาทำตัวมักน้อยสันโดษไม่ใช่อยากให้ ตัวเองเป็นผู้วิเศษ หรือว่าดึงให้คนมานับถือ มาบูชาไม่ใช่ แต่เพื่อ ขัดเกลากิเลสของตัวเองให้หลุดพ้นและเมื่อหลุดพ้นแล้ว ถามว่า จำเป็นไหมต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นแล้วแต่ ใครจะใช้ก็ได้ใครจะไม่ใช้ก็ได้ พระเจ้าจะไม่มีปรับความผิดของพระอรหันต์นั้นพระอรหันต์บางคนก็ ไม่ทรงปฏิปทานั้นไว้ บางองค์ก็ทรงก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละองค์แต่ละท่านอริยบุคคลเนี่ยพระเจ้าจะแบ่งเป็นอีก3กลุ่ม <coughs> อริยบุคคลบางคนเนี่ยรู้อริยสัจแต่เมื่อถูกถามปัญหาอภิธรรมอภิวินัยตอบไม่ได้นั่งนิ่ง แล้วก็ไม่รวยลาภอริยบุคคลกลุ่มที่2รู้อริยสัจ เมื่อถูกถามปัญหาไม่นั่งนิ่งในอภิธรรมอภิวินัยสามารถตอบได้แต่ไม่รวยลาภ พวกที่3รู้อริยสัจ ถูกถามปัญหาไม่นั่งนิ่งในอภิธรรมอภิวินัยตอบได้ แล้วก็รวยลาภเหมือนเปรียบเหมือนม้าที่มีความเร็ว มีผิวพรรณมีสีสันงดงามนี่ก็เปรียบอย่างนี้ ดังนั้นเหตุปัจจัยของภิกขุแต่ละรูปเนี่ยก็เหมือนกับพวกเราสร้างเหตุปัจจัยมาไม่เท่ากันโภคทรัพย์ยศ อายุไม่เท่ากัน สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอย่างนี้
ขอโอกาสครับ แล้วพระพุทธเจ้าผมทรงอะไรล่ะครับ
พระพุทธเจ้าไว้ผมทรงอะไรทรงไม่มีทรง นะ
เขาคงจะเห็นว่าเป็นแหลมๆขึ้นไปเจ้าค่ะ
อ๋อ
สงสัยอะค่ะพอที่โรงเรียนก็จะติดแบบด้านหลังพระอาจารย์
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ทั่วๆไปในหนังที่นักเรียนดูที่โทรทัศน์เขาออกก็จะมีทรงผม
หนังที่ดู
นักเรียนเลยเกิดความสงสัยอะค่ะ
เหรอ อ๋อเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนัง 100% เขาก็ถูกบ้างผิดบ้างในส่วนไม่ใช่ว่าผู้เจ้าตรัสรู้ปุ๊บผมงอกมาเลยเป็นมวยอย่างนี้ไม่ใช่ไม่มี เหตุผลที่ว่าไม่มีเราสังเกตจากพระสูตรต่างๆเนี่ยสมณพราหมณ์แต่ละเหล่าเนี่ย เรียกพระพุทธเจ้าว่าอะไรสมณะหัวโล้น ภารทวาชะเห็นผู้เจ้าเดินมาแต่ไกล เรียกผู้เจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อยเขาด่าว่าผู้เจ้าเราอย่างนี้ ผู้เจ้าเดินมา ได้ระยะเสร็จก็เลยถามว่า คุณธรรมอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถ่อยนะเพราะเธอว่าเราเป็นคนถ่อยเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าคนถ่อยเป็นยังไง ภารทวาชะตอบไม่ได้ไม่รู้ว่าคนถ่อยเป็นยังไงผู้เจ้าก็เลยบัญญัติเรื่องคนถ่อย คนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์คนขโมยก็มีบัญญัติยาวเลยนะว่าลักษณะอย่างนี้เรียกคนถ่อยสุนทริกาภารทวาชะ เจอพระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่โคนไม้แล้วเขาเพิ่งบูชาไฟเสร็จเขาก็เลยมองไปทั้งสี่ทิศว่าอาหารที่เหลือจากการบูชาไฟเนี่ยควรแก่ใครเขาก็เลยมองไปเห็นสมณะรูปหนึ่งนั่งอยู่ใต้โคนไม้ เขาก็เลยยกอาหารเนี่ยเข้าไปหาพอยกเข้าไปเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บ สมณะรูปนั้นก็ ลดจีวรลงจากศีรษะสุนทริกะ ก็มองเห็นว่า เป็นสมณะหัวโล้น ก็เลยเดินหนี ไม่เอาไปให้ เดินหนีไปสักพักหนึ่งนึกได้ว่าสมณะบางพวกก็หัวโล้น ก็เลยเดินกลับไปใหม่ แล้วก็เอาอาหารไปให้ ปรากฏว่าคนนั้นแหละคือพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เลยให้นำอาหารไปทิ้งเพราะพระเจ้าไม่ฉันอาหารที่เหลือจากการบูชา อย่างนี้ นั้น อันนี้มีในหลายพระสูตรมากเลยแล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ สอนอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรสอนอย่างนั้น เป็นคนเดียวในโลกที่พูดตรงกับธรรมทำตรงกับพูด หนึ่งเดียว แล้วใครพูดตรงกับธรรมแล้วทำตรงกับพูดจะถูกขนานนามว่าตถาคตดังนั้นเราทั้งหลายเนี่ยบางทีพูดกับทำไม่ตรงกันแม้แต่อรหันตสาวกก็ตามเพราะถ้าใครมีคุณสมบัติอย่างนี้จะถูกขนานนามว่าตถาคต ดังนั้นเมื่อผู้เจ้าเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าสอนภิกขุว่าอย่างไง ให้เธอทั้งหลายเนี่ยปลงผมและหนวดถ้าผู้เจ้าสอนสาวกให้ปลงผมแล้วท่านจะไว้ผมอยู่คนเดียวไหม ไม่ใช่ฐานะของผู้นำที่จะไว้ผมอยู่คนเดียวแล้วสั่งให้ลูกศิษย์ทั้งหมดปลงผมใช่ไหม นี่ก็เป็นอันหนึ่งและพระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งให้ปลงคิ้วคิ้วนี่เรามาสร้างกันเองก็มีประเทศไทยประเทศเดียวที่ปลงภิกขุต่างชาติทั่วโลกไม่มีใครปลงคิ้ว เพราะพระพุทธเจ้าสั่งแค่ผมและหนวด เราก็มาวิเคราะห์ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สั่งให้ โกนคิ้วหรือว่า โกนขนจักแร้ไม่มีผลส่วนอื่นไม่ได้มีบอกเลยซึ่งบาลีมีบัญญัติหมดนะ อย่างพวก อเจลกะพวกปริพาชกพวกปล่อยไว้จักแร้ยาวอะไรอย่างนี้นะก็จะมีบอกขนทุกส่วนมีบัญญัติเราสังเกตว่า โยมนิติอายุเท่าไหร่ละ
56 ครับ
56 56เคยโกนคิ้วไหม เคยต้องแต่งคิ้วไหม คิ้วไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีครับ
เห็นไหม ขนส่วนใดไม่มีปัญหาไม่เป็นภาระไม่ต้องไปยุ่งกับมันแต่ผมโยมอ่ะตัดเรื่อยๆไหม ไม่ตัดป่านี้ยาวละพื้นแล้วไปแล้วนะใช่ไหม หนวดยาวเรื่อยๆไหม หนวดมันจะยาวมันจะมีปัญหา ดังนั้นผมกับหนวดเป็นสิ่งที่มีปัญหาเป็นภาระโกนมันซะอย่างนี้ เราเช้าตื่นขึ้นมาต้องหวีผม ภิกขุไม่ต้องมีภาระ แต่คิ้วไม่เป็นภาระ ไม่ต้องมาหวีคิ้วแต่งคิ้วไม่ต้องใช่ไหม อย่างนี้ เนี่ย นั้นเรามาพิจารณาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้ามีเหตุผลทุกอย่าง
ขอโอกาสครับ พระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียใช่ไหมครับ
ใช่เกิดที่อินเดียเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ย พระพุทธเจ้าจะมีบอกว่าทิศเหนือเนี่ยจดภูเขาอะไรทิศใต้ภูเขาอะไรแม่น้ำอะไรตะวันออกตะวันตก ซึ่ง ภูมิประเทศ ธรรมชาติเหล่านี้ ภูเขาชื่อนี้แม่น้ำชื่อนี้ยังมีอยู่ในประเทศอินเดียนั้นเราตรวจสอบโดยพุทธวจนะ ว่าคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์พูดอะไร เราจะไม่ใช้หลักฐานอันอื่น นั้นคนบางคนบอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดประเทศไทยเกิดที่โน่นที่นี่ถามว่าเอาหลักฐานอะไรเอาหลักฐานจากไหน เอาหลักฐานจิปาถะเลยวิ่งหาหลักฐานทั่วโลกแต่ไม่เอาหลักฐานคือคำจากปากพระพุทธเจ้านั้นหลักฐานที่สำคัญที่สุดอันเดียวคือพระพุทธเจ้าพูดออกจากปากอะไรนั่นคือมาตรฐาน เพราะคนคนเดียวที่พูดแล้วไม่ผิดคือพระพุทธเจ้าท่านประกาศเลยท่านเป็นคนเดียวที่พูดไม่ผิดอยู่คนเดียวในโลกพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคำเดียวก็ผิดไม่ได้ดังนั้นคำพระพุทธเจ้าไม่มีใครในโลกติเตียนได้แม้แต่คำเดียวแต่คำสาวกไม่ใช่ นะ ดังนั้นพระเจ้าจึงชี้ว่าทำไมจะต้องมาศึกษาคำของตถาคตคือพุทธวจนะและคำว่าพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำที่พระเจ้าท่านตรัสเองท่านบอกว่าอนุชานามิภิกขเวสักกายนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามสำเนียงของตนของตนหรือตามภาษาเดิม ดังนั้นพระศาสดาให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าวจนะคือคำพูดคำพูดที่ออกจากปากของพุทธะเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้
ขอโอกาสครับ แล้วพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมตอนปีอะไรล่ะครับ
ตอนปีอะไรหมายถึงพศอะไรใช่ไหม ตอนนั้นยังไม่กำหนดพศอะไรเลยพุทธศักราชเนี่ยถูกกำหนดมาหลังจากผู้เจ้าเนี่ยปรินิพพาน ก็จะเริ่มนับซึ่งอันเนี้ยพุทธศักราชของแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันบางคนก็กำหนดว่าผู้เจ้า ตรัสรู้หรืออะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะ นั้นพศเนี่ยจะไม่ค่อยเท่ากันในแต่ละประเทศ แต่
ค่ะ
เดี๋ยวแถมคนนี้อีกนิดหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าจะ ออกบวชตอน อายุเท่าไหร่แล้วตรัสรู้เมื่อไหร่ อันนี้น่ารู้ เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ พระเจ้าออกบวชตอนอายุกี่ปีนึกออกไหม จำไม่ได้ พระเจ้าออกบวชตอนอายุ30ปี หย่อนหนึ่งกี่ปี29พระองค์บอก30ปีหย่อนหนึ่งโดยวัย นะ นี่ภาษาท่านจะเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องวิเคราะห์นิดหนึ่งนะ แล้ว แสวงหาความถูกผิดเนี่ยโมกขธรรมอยู่6ปี นะ6ปีจึงตรัสรู้ก็เป็นเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ผู้เจ้าอายุ35ตรัสรู้ ยังหนุ่มอยู่ไหมยังหนุ่มอยู่ผมยังดำสนิท สมณพราหมณ์เราอื่นจึงตำหนิพระพุทธเจ้า หลังจากท่านตรัสรู้ว่าได้ข่าวว่าสมณโคตมะไม่ไหว้ใคร พราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ไหว้ใครเลยมันเป็นการสมควรแล้วหรือบวชมาไม่นานนะ พราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บวชกันมา 70-80 ปีนี่เพิ่งบวชมา6ปีใช่ไหม ผมยังดำสนิทเกศายังดำจัดแต่ไม่ไหว้ใครผู้เจ้าว่ายังไง เป็นโยมโยมจะตอบเขาว่ายังไงใช่ไหมพระพุทธเจ้า อุปมาให้กับพราหมณ์บอกว่าพราหมณ์ แม่ไก่เนี่ยออกไข่มา8ฟอง10ฟอง12ฟองก็ดีลูกไก่ตัวใดเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาได้เป็นตัวแรก ตัวนั้นควรถูกเรียกว่าเป็นผู้พี่ใช่ไหม พราหมณ์บอกใช่ ใช่ไหมพวกเราว่าใช่ไหมใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าตถาคตเจาะกระเปาะฟองอวิชชาออกได้เป็นคนแรกดังนั้นตถาคตต้องเป็นผู้พี่ ภูมิเด็กภูมิคนแก่วัดจากอะไร ผู้เจ้ามีบัญญัติยาวต่อไปเลยทีเนี้ยนั้นพวกพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย เขาก็บอกเนี่ย พวกท่านยังเด็กยังไม่แก่ นะพระมหากัจจานะบอกผู้เจ้าทรงตรัสอย่างนี้เด็กกับแก่วัดกันที่ไหน วัดกันที่คนคนนั้นเนี่ย ยังถูกกามราคะแผดเผาอยู่หรือไม่ ยังเล่าร้อนด้วยกามราคะไหม ยังโหยหาไหม ถ้ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ชื่อว่าเด็ก ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วชื่อว่าเป็นบัณฑิต เป็นเถระ พราหมณ์ได้ฟังปุ๊บเนี่ยยอมเลยกราบเท้าพระมหากัจจานะบอกท่านตั้งอยู่ในภูมิคนแก่เราตั้งอยู่ในภูมิเด็กนะ เห็นไหมยอมรับตัวเองเลยฉันยังเด็ก <laughs> เนี่ย เขาวัดกันที่องค์ธรรมภูมิธรรมนะ พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไปพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั่งอยู่กับภิกขุทั้งหลายทั้งหมด พระเจ้าชาติศัตรูไม่สามารถรู้ได้ว่าองค์ไหนคือพระพุทธเจ้านั่นแสดงว่า ทั้งลูกศิษย์กับศาสดาปลงผมเหมือนกันหมด แยกไม่ออก จนกระทั่งหมอชีวกต้องบอกว่านั่นน่ะองค์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งพิงเสากลาง อยู่นั้นองค์เดียวแวดล้อมด้วยภิกขุนั่นแหละคือพระพุทธเจ้าเนี่ย ดังนั้นเราเก็บรายละเอียดในพระสูตรต่างๆเหล่านี้เราจะได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆมีผมหรือเปล่าในลักษณะมหาบุรุษ32ประการ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเรื่องผม ว่าผมท่านออกมาเป็นขดก้นหอยอะไรมีกี่ชั้นไม่มี บัญญัติกันเองแต่งกันใหม่ทั้งนั้น ท่านมีบัญญัติแต่ขนของท่านเนี่ยขุมขน ขนเนี่ยจะขึ้นขุมละ1เส้น แล้วช้อนขึ้นเวียนขวา นี่บัญญัติของมหาบุรุษลักษณะมหาบุรุษเป็นอย่างนี้ไม่มีตัดเรื่องผม เรื่องผมจบนะ <laughs> เชิญ
ขอโอกาสค่ะ พระมีศีลกี่ข้อเหรอคะ
พระ ภิกขุมีศีลกี่ข้อภิกขุ ในธรรมวินัยนี้มีศีลอยู่3กลุ่มกลุ่มแรกเรียกว่าสัมปนศีลากลุ่มที่2เรียกว่าสัมปน ปาติโมกขา ปาติโมกขสังวรสังวุตา กลุ่มที่3เรียกว่าอาจาระโคจรสัมปนาศีลกลุ่มแรกคือสัมปนศีลาเนี่ยเรียกว่าศีลอันเป็นอริยะไม่มีการปรับอาบัติความผิดตอนบัญญัติตอนนั้นภิกขุที่แย่ที่สุดก็เป็นโสดาบันไม่มีใครทำความผิดบัญญัติตรงนี้บัญญัติเพื่อความเป็นอริยะอริยะจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นศีลตัวนี้ ที่มีมากคือเรื่องของ มิจฉาอาชีวะคือเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชามีอะไร ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกเป็นหมอปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ ดูฤกษ์ดูยามนี่สิ่งเหล่านี้พระเจ้าตรัสไว้เยอะมากเป็น10หน้ากระดาษเลยสิ่งเหล่านี้พระเจ้าตรัสไว้ สัมปันนศีลาเนี่ยตรัสไว้13ครั้ง1ครั้งบอกตถาคตไม่ทำสิ่งเหล่านี้ อีก12พระสูตร ตรัสห้ามภิกขุทำสิ่งเหล่านี้ว่านี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งศีลกลุ่มที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่าบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติเรียกว่าปาติโมกข์อันนี้อริยบุคคลจะเป็นผู้มีศีลมั่นคงและยั่งยืนส่วนศีลกลุ่มที่3จะเรียกว่ามารยาและโคจรอาจาระโคจรสัมปันนา อันนี้มีมากกว่า 1,940 ข้อ รวมแล้วศีลของภิกขุมีมากกว่า 2,400 ข้อกลางกลางปีนี้เราจะออกวินัยคือศีลของภิกขุทั้งหมดออกหนังสือมาอริยวินัยจากพระโอษฐ์จะรวมจากวินัยปิฎก8เล่มวินัยปิฎก8เล่ม จะ ดึงมาเฉพาะคำพระศาสดาอาจจะเหลือประมาณ 2-3 เล่ม จะมีแต่คำพุทธเจ้าทั้งนั้นและเราจะเรียงข้อให้ทั้งหมดเลย นะจากข้อ1ถึงข้อ 2,000 กว่าเลย ศีลบางตัวเนี่ยพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเลขข้อ แต่บัญญัติว่าทำอย่างเนี้ยปาจิตตีทำอย่างนี้ปาจิตตีทำอย่างนี้ปาจิตตีเราก็นับปาจิตตีพูดกี่ครั้งนั่นคือข้อ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งปาจิตตีพูด92ครั้ง ดังนั้นปาจิตตีก็คือมี92ข้อขาดจากความเป็นภิกขุพูดกี่ครั้งพูด4ครั้งปาราชิกก็มี4สังฆทิเศษพูดกี่ครั้งทำอย่างนี้เป็นสังฆทิเศษทำอย่างนี้สังฆทิเศษพูด13ครั้งก็คือ13ข้อ อย่างนี้ ให้เข้าใจบางทีการระบุข้อบอกอ้าวไหนมีข้อพุทธเจ้าไม่เห็นระบุข้อเลยใช่พุทธเจ้าไม่ได้ระบุข้อ บางอันก็ระบุบางอันก็ไม่ได้ระบุอย่างนี้
ขอโอกาสค่ะ นั่งสมาธิต้องนั่งยังไงถึงจะถูกต้องแล้วก็ต้องนั่งที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ สมาธิเนี่ยต้องแยกคำว่านั่ง กับคำว่าสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น การที่ใจเราตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ย มันจะอยู่ในท่ายืนเดินนั่งนอนได้หมดดังนั้นสมาธิ ไม่ใช่เรื่องของการนั่งอย่างเดียว แสดงธรรมแล้วตั้งใจแสดงธรรม ก็เป็นสมาธิ นั่งฟังธรรมตั้งใจฟังธรรมก็เป็นสมาธิคือใจตั้งมั่นเรียนหนังสืออยู่ตั้งใจเรียนก็เป็นสมาธิ ทำงานอยู่ตั้งใจทำงานก็เป็นสมาธิเรียกสติอธิษฐานการงานเข้าใจไหม ดังนั้นแยกให้ชัดก่อนว่าสมาธิคือ ความตั้งใจมั่นใจตั้งมั่น ตั้งมั่นกับอะไรพระพุทธเจ้าให้ตั้งมั่นกับกายของเรา กายคตาสติหรือลมหายใจเข้าออกดังนั้นท่านั่งที่ถูกต้องเนี่ย พระพุทธเจ้าแนะนำคือ นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ งอขาเข้ามานะ งอขาเข้ามา ไม่ได้บอกว่าซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้าย แค่งอขาเข้ามาจะซ้อนเท้าเหลื่อมเท้าได้หมดพระองค์บอกว่า ภิกขุไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติมั่นหรือดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นนี่ทำอย่างนี้บางคนก็สงสัยว่าแล้วมือล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเรื่องมือใช่ไหม มือวางตามสะดวกตามสบาย อะไรที่พระเจ้าไม่ได้บังคับไม่ได้บอกจัดระเบียบไว้ตามสะดวก ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มือวางยังไงก็ได้ แต่ขาก็คือคู้เข้ามาคู้ขาเข้ามา ตั้งกายให้ตรงเพื่อให้ลมหายใจมันเดินสะดวกแค่นั้นเอง ถ้านั่งเป็นอย่างนี้ ถ้าเดินไม่ได้บัญญัติเดินตามปกตินั่งสมาธิเนี่ยนะ1 นาทีนี้ก็หรูแล้วนะเพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าขอแค่ลัดนิ้วมือเดียว เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ปุ๊บ จบแล้วเลิกไปเล่นได้ ง่ายไหม พระพุทธเจ้าบอกว่า บอกถ้าภิกขุเนี่ยภิกขุอย่างเนี่ย คนเนี้ย เจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ลัดนิ้วมือคือนิ้วมืองอเข้ามาแค่นั้นปุ๊บเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเรายิ่งมากยิ่งดีผู้เจ้าบอกอานิสงส์ของการรู้ลมหายใจพระพุทธเจ้าบอกเป็นกองกุศลที่ยิ่งใหญ่เปรียบเหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรพระองค์บอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายในโลกธาตุเนี่ยจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นถ้าเรามาเอาจิตตั้งอยู่กับกายหรือลมหายใจ พระองค์เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปล้วนไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งสิ้น ใครเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสติ ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นและผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราต้องการความเป็นกุศลสร้างบารมีให้กับลูกหลานเราให้เขานั่งรู้ลมหายใจ ง่ายที่สุด ไม่มีอะไรยาก1 นาทีก็เยี่ยมแล้ว1 นาทีแถมให้หน่อยวันละ3 เวลานะ เช้ากลางวันเย็น นี่พระเจ้าให้ทำวันละ3 เวลา